ชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ วันที่ 21 ปกป้องคริสตจักรของคุณ ท่านทั้งหลายผูกพันกันด้วยสันติภาพโดยทางพระวิญญาณ ดังนั้นจงพยายามสุดความสามารถที่จะอยู่ร่วมกันเช่นนี้ต่อไป เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 3 เหนือสิ่งอื่นใดจงให้ความรักนำชีวิตของท่าน เพราะเมื่อนั้นทั้งคริสตจักรก็จะอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดองอย่างสมบูรณ์ โคโลสีบทที่ 3 ข้อ 14 การปกป้องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรคืองานของคุณ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในคริสตจักรนั้นสำคัญมาก จนพระคัมภีร์ใหม่ให้ความสนใจเรื่องนี้มาก ยิ่งกว่าเรื่องสวรรค์หรือนรก พระเจ้าปรารถนาอย่างยิ่งให้เราบรรลุความเป็นหนึ่งและการปรองดอง ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คือหัวใจแห่งสามัคคีธรรม ถ้าทำลายมันเสียก็เท่ากับกระชากหัวใจออกจากพระกายของพระคริสต์ มันคือส่วนสำคัญเป็นแก่นแท้ของการที่พระเจ้าประสงค์ให้เราดำเนินชีวิตร่วมกันในคริสตจักรของพระองค์แบบอย่างสูงสุดของความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือตรีเอกานุภาพ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงรวมเป็นหนึ่งอย่างสมบูรณ์แบบ พระองค์ทรงเป็นตัวอย่างสูงสุดของความรักที่เสียสละ ความเห็นแก่คนอื่นด้วยความถ่อมใจ และการปรองดองที่สมบูรณ์แบบ เช่นเดียวกับพ่อแม่ทุกคน พระบิดาในสวรรค์ของเราก็ทรงยินดีที่เห็นว่าลูกๆของพระองค์ปรองดองกันได้ ในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนที่พระเยซูจะถูกจับกุม พระองค์ได้อธิษฐานอย่างร้อนรนเพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของเรา ยอห์นบทที่ 17 ข้อ 20 ถึง 23 ระหว่างชั่วโมงแห่งความทุกข์ทรมานนั้น ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเรา คือสิ่งสำคัญที่สุดในพระทัยของพระองค์ นี่แสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญเพียงใด ไม่มีสิ่งใดในโลกที่มีค่าสำหรับพระเจ้ามากกว่าคริสตจักรของพระองค์ พระองค์ซื้อคริสตจักรด้วยราคาแพงที่สุด และพระองค์ต้องการให้คริสตจักรได้รับการป้องกัน โดยเฉพาะจากความหายนะซึ่งเกิดจากความแตกแยก ความขัดแย้ง และการไม่ปรองดอง ถ้าคุณเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้า คุณก็มีความรับผิดชอบที่จะปกป้องความเป็นหนึ่งของคริสตจักรที่คุณอยู่ พระเยซูมอบหมายให้คุณทำทุกสิ่งที่ทำได้เพื่อรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ปกป้องสามัคคีธรรม และส่งเสริมความปรองดองในคริสตจักรของคุณ และท่ามกลางผู้เชื่อทุกคน พระคัมภีร์กล่าวว่า จงพยายามรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่มาจากพระวิญญาณนั้น โดยสันติภาพเป็นเครื่องผูกพัน เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 3 เราจะทำสิ่งนี้ได้อย่างไร พระคัมภีร์ให้คำแนะนำในทางปฏิบัติดังนี้ จดจ่อที่ความเหมือนไม่ใช่ความต่าง เปาโลบอกเราว่าให้เราเน้นในสิ่งที่ทำให้เกิดความปรองดองและทำให้ลักษณะนิสัยของแต่ละคนเติบโต โรมบทที่ 14 ข้อ 19 ในฐานะผู้เชื่อ เรามีองค์พระผู้เป็นเจ้าเดียว กายเดียว วัตถุประสงค์เดียว พระบิดาองค์เดียว พระวิญญาณองค์เดียว ความหวังเดียว ความเชื่อเดียว บัพติศมาเดียว และความรักเดียว โรมบทที่ 10 ข้อ 19 บทที่ 12 ข้อ 4 ถึงข้อ 5 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 10 บทที่ 8 ข้อ 6 บทที่ 12 ข้อ 13 เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 4 บทที่ 5 ข้อ 5 ฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 2 เราร่วมรับความรอดเดียวกัน ชีวิตเดียวกัน และอนาคตเดียวกัน สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบที่สำคัญยิ่งกว่าความแตกต่างใดๆ ที่เราสามารถนึกได้ สิ่งเหล่านี้คือเรื่องที่เราควรจะเน้น ไม่ใช่เรื่องของความแตกต่างส่วนตัวของเรา เราต้องจำไว้ว่าพระเจ้าคือผู้ตัดสินพระทัยประทานบุคลิกภาพ ภูมิหลัง เชื้อชาติ และความชอบที่แตกต่างแก่เรา ดังนั้นเราควรให้คุณค่าและชื่นชมความแตกต่างเหล่านั้น ไม่ใช่แค่อดทนต่อสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าต้องการความเป็นเอกภาพไม่ใช่ความเหมือน และเพื่อเห็นแก่ความเป็นหนึ่ง เราต้องไม่ให้ความแตกต่างมาแบ่งแยกเรา เราต้องพยายามจดจ่อต่อสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยเรียนรู้ที่จะรักกันอย่างที่พระคริสต์ทรงรักเรา และทำให้พระประสงค์5ประการของพระเจ้าสำหรับเราแต่ละคน และสำหรับคริสตจักรของพระองค์สำเร็จ ความขัดแย้งมักเป็นสัญญาณว่าเราหันไปจดจ่อต่อสิ่งที่สำคัญน้อยกว่า คือสิ่งที่พระคัมภีร์เรียกว่าเรื่องที่ก่อให้เกิดการทะเลาะวิวาท โรมบทที่ 14 ข้อ 1 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 23 เมื่อเราจดจ่อที่บุคลิกภาพ ความชอบ การตีความหมาย รูปแบบ หรือวิธีการ ความแตกแยกก็มักจะเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเน้นเรื่องการรักกันและกัน และทำให้พระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ความปรองดองก็จะเกิดขึ้น เปาโลวิงวอนเพื่อสิ่งนี้โดยกล่าวว่า ขอให้สามัคคีกันไว้ อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกกันเลย แต่ขอให้มีความคิดและเป้าหมายเดียวกัน 1 โครินธ์บทที่ 1 ข้อ 10 คาดหวังโดยคำนึงถึงความเป็นจริง เมื่อคุณได้พบว่าพระเจ้าประสงค์ให้สามัคคีธรรมแท้เป็นอย่างไร คุณอาจรู้สึกท้อแท้ใจเอาง่ายๆ เมื่อเห็นช่องว่างระหว่างอุดมคติและความเป็นจริงในคริสตจักรของคุณ แต่เราต้องรักคริสตจักรอย่างสุดใจ แม้คริสตจักรจะอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ การปรารถนาสภาพในอุดมคติ และขณะเดียวกันก็ตำหนิสภาพที่เป็นอยู่นั้น แสดงถึงความไม่เป็นผู้ใหญ่ แต่ในอีกด้านหนึ่ง การหยุดนิ่งอยู่กับสภาพที่เป็นอยู่ โดยไม่พยายามไปถึงอุดมคตินั้น คือความเฉื่อยชา ความเป็นผู้ใหญ่คือการดำเนินชีวิตไปกับความกดดัน ผู้เชื่อคนอื่นๆ จะทำให้คุณผิดหวังและรู้สึกแย่ แต่นั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่จะหยุดสามัคคีธรรมกับเขา พวกเขาเป็นครอบครัวของคุณ แม้แต่ในเวลาที่พวกเขาไม่ได้ทำตัวเช่นนั้น และคุณก็ไม่สามารถทิ้งพวกเขาไปเฉยๆ พระเจ้าตรัสบอกเราว่า จงอดทนต่อกันและกัน ยอมผ่อนปรนต่อความผิดของกันและกัน ด้วยความรักของท่าน เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 2 ผู้คนผิดหวังต่อคริสตจักรด้วยเหตุผลหลายอย่างที่เข้าใจได้ เหตุผลเหล่านี้มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้ง ความเจ็บปวด ความน่าซื่อใจคด การละเลย ความใจแคบ การเคร่งกฎระเบียบ และความบาปอื่นๆ ดังนั้นแทนที่จะตกใจและแปลกใจ เราต้องระลึกว่าคริสตจักรนั้นกอบด้วยคนบาป ตัวจริง รวมทั้งตัวเราเอง เพราะว่าเราเป็นคนบาป เราจึงทำร้ายกัน บางครั้งโดยเจตนา และบางครั้งโดยไม่เจตนา แต่แทนที่จะละทิ้งคริสตจักร เราจำเป็นต้องอยู่และแก้ปัญหานั้น ถ้าเป็นไปได้ หนทางสู่นิสัยที่มั่นคง และสามัคคีธรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือการคืนดีไม่ใช่การหนี การออกจากคริสตจักรทันทีที่เห็นวี่แววของความผิดหวัง หรือความไม่สมหวังนั้น เป็นเครื่องหมายของความไม่เป็นผู้ใหญ่ พระเจ้ามีสิ่งที่พระองค์ต้องการสอนคุณและสอนคนอื่นด้วย นอกจากนั้น คุณจะไม่มีวันพบคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ เพื่อคุณจะหนีไปอยู่ได้ ทุกคริสตจักรมีความอ่อนแอและปัญหาของตัวเอง ในไม่ช้าคุณจะผิดหวังอีก เกราโซมาร์กมีชื่อเสียงจากคำพูดที่เขากล่าวว่า เขาคงไม่อยากเป็นสมาชิกของสมาคมใดก็ตาม ที่จะรับเขาเข้าเป็นสมาชิก ถ้าคริสตจักรต้องเพียบพร้อมสมบูรณ์ เพื่อทำให้คุณพอใจ ความสมบูรณ์เดียวกันนั้นก็จะทำให้คุณไม่สามารถเป็นสมาชิกได้ เพราะว่าคุณไม่ได้ดีสมบูรณ์แบบ ดีทริค บอนฮอฟเฟอร์ ศิษยาภิบาลชาวเยอรมันซึ่งถูกประหารชีวิตเพราะต่อต้านพวกนาซี ได้เขียนหนังสืออมตะเกี่ยวกับสามัคคีธรรมชื่อ Life Together ชีวิตร่วมกัน ในหนังสือเล่มนั้น ท่านเสนอว่าความไม่สมหวังของคริสตจักรท้องถิ่นของตนเป็นสิ่งดี เพราะว่ามันช่วยทำลายความคาดหวังจอมปลอมที่จะพบคริสตจักรที่สมบูรณ์แบบ ไม่ช้าเราจะทิ้งภาพลวงตาที่ว่าคริสตจักรต้องสมบูรณ์แบบเพื่อเราจะรักคริสตจักรได้ ไม่ช้าเราจะหยุดเสแสร้งและเริ่มยอมรับว่าพวกเราล้วนไม่สมบูรณ์ ต้องการพระคุณ นี่คือจุดเริ่มต้นของชุมชนแท้ ทุกคริสตจักรสามารถติดป้ายไว้ว่าคนดีพร้อมไม่ต้องมาสมัคร ที่นี่มีไว้สำหรับคนที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาป ต้องการพระคุณและต้องการเติบโตเท่านั้น บอนฮอฟเฟอร์กล่าวว่า คนที่รักชุมชนในฝันมากกว่า รักชุมชนคริสเตียน จะกลายเป็นผู้ทำลายชุมชนคริสเตียน ถ้าเราไม่ขอบพระคุณทุกวันสำหรับสามัคคีธรรมคริสเตียน ซึ่งพระเจ้าให้เราได้อยู่ร่วม แม้ว่ามันจะไม่มีประสบการณ์ยิ่งใหญ่ ไม่มีความมั่งคั่งที่จะพบได้มีแต่ความอ่อนแอ ความเชื่อน้อย และปัญหามากมาย และในทางตรงกันข้าม เราเอาแต่บ่นว่าทุกสิ่งไร้สาระและเลวร้าย เราก็กำลังขัดขวางพระเจ้าจากการทำให้สามัคคีธรรมของเราเติบโต ตั้งใจว่าจะหนุนใจแทนที่จะติเตียน การยืนอยู่ข้างสนามและตำหนิคนที่กำลังรับใช้นั้นง่ายกว่าการเข้าร่วมและให้ความช่วยเหลือ พระเจ้าทรงเตือนเราเสมอๆว่าอย่าตำหนิเปรียบเทียบหรือตัดสินกันและกัน โรมบทที่ 14 ข้อ 13 ยากอบบทที่ 4 ข้อ 11 เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 29 มัทธิวบทที่ 5 ข้อ 9 ยากอบบทที่ 5 ข้อ 9 เมื่อคุณวิจารณ์สิ่งที่ผู้เชื่อคนอื่นกำลังทำอยู่ด้วยความเชื่อและด้วยความเชื่อมั่นที่จริงใจ คุณก็กำลังแทรกแซงการทำงานของพระเจ้า ท่านเป็นใครเล่าที่จะไปตำหนิผู้รับใช้ของคนอื่น นายของเขาเองจะเป็นผู้ตัดสินว่าเราทำสำเร็จหรือล้มเหลว โรมบทที่ 14 ข้อ 4 เปาโลกล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่าเราต้องไม่ตัดสินหรือดูถูกผู้เชื่อคนอื่น ซึ่งมีความเชื่อมั่นแตกต่างจากเรา แล้วทำไมเราจึงตำหนิการกระทำของพี่น้อง ทำไมเราจึงพยายามดูถูกพวกเขา วันหนึ่งเราทุกคนจะถูกพิพากษาไม่ใช่ตามมาตรฐานของกันและกัน หรือแม้แต่มาตรฐานของเราเอง แต่ตามมาตรฐานของพระคริสต์ โรมบทที่ 14 ข้อ 10 เมื่อใดก็ตามที่ผมตัดสินผู้เชื่ออีกคนหนึ่ง สี่สิ่งต่อไปนี้จะเกิดขึ้นทันที คือผมสูญเสียสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ผมเปิดเผยความเย่อหยิ่งและความไม่มั่นคงของตัวเอง ผมหาเรื่องที่จะถูกพระเจ้าพิพากษา และผมทำร้ายสามัคคีธรรมของคริสตจักร จิตวิญญาณช่างตำหนินั้น มันเป็นความชั่วที่สร้างความเสียหายมหาศาล พระคัมภีร์เรียกซาตานว่าผู้กล่าวโทษพี่น้องของเรา วิวรณ์บทที่ 12 ข้อ 10 งานของมารคือกล่าวโทษ บ่น และวิจารณ์คนในครอบครัวของพระเจ้า เมื่อใดก็ตามที่เราทำสิ่งเดียวกับมัน เราก็กำลังถูกล่อลวงให้ทำงานของซาตาน โปรดระลึกว่าคริสเตียนคนอื่นๆ ไม่ใช่ศัตรูแท้จริง ไม่ว่าคุณจะไม่เห็นด้วยกับพวกเขามากเพียงไร เมื่อใดก็ตามที่เราใช้เวลาเปรียบเทียบหรือวิจารณ์ผู้เชื่อคนอื่น เมื่อนั้นก็เป็นเวลาที่เราควรสร้างความเป็นน้ำหนึ่งในสามัคคีธรรมของเรา พระคัมภีร์กล่าวว่าให้เราตกลงใจ ว่าเราจะทุ่มเทพลังทั้งหมดของเราเพื่อปรองดองกัน จงช่วยเหลือคนอื่นด้วยคำพูดที่หนุนใจ อย่าดึงเขาให้ตกต่ำด้วยการคอยจับผิด โรมบทที่ 14 ข้อ 19 ปฏิเสธที่จะฟังคำนินทา การนินทาคือการส่งต่อข้อมูลเมื่อคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา หรือส่วนหนึ่งของการแก้ไข คุณดูว่าการแพร่คำนินทาเป็นสิ่งผิด และคุณก็ไม่ควรจะฟังมัน ถ้าคุณต้องปกป้องคริสตจักรของคุณ การฟังคำนินทาก็เหมือนการรับของโจร และมันทำให้คุณมีความผิดเท่ากัน เมื่อคนหนึ่งเริ่มนินทาให้คุณฟัง จงกล้าพอที่จะพูดว่า ขอร้องนะ หยุดเถอะ ฉันไม่จำเป็นต้องรู้ คุณพูดกับคนนั้นโดยตรงหรือยัง คนที่นินทาให้คุณฟัง จะนินทาเรื่องของคุณด้วย พวกเขาเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ ถ้าคุณฟังคำนินทา พระเจ้าตรัสว่า คุณก็เป็นตัวปัญหา สุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 4 บทที่ 16 ข้อ 28 บทที่ 26 ข้อ 20 บทที่ 25 ข้อ 9 บทที่ 20 ข้อ 19 ตัวสร้างปัญหา ฟังตัวสร้างปัญหา สุภาษิตบทที่ 17 ข้อ 4 คนเหล่านี้คือคนที่ทำให้คริสตจักรแตกแยก เพราะคิดถึงแต่ตัวเอง ยูดาห์บทที่ 1 ข้อ 19 น่าเศร้าใจที่ในฝูงแกะของพระเจ้า บาดแผลร้ายแรงที่สุดมักจะเกิดจากแกะตัวอื่น ไม่ใช่จากสุนัขป่า เปาโลได้เตือนเรื่องคริสเตียนกินคน ผู้กัดกินเนื้อกันและกัน และทำลายสามัคคีธรรม กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 15 พระคัมภีร์กล่าวว่าเราควรหลีกเลี่ยงตัวสร้างปัญหาเหล่านี้ บุคคลที่เที่ยวซุบซิบไปก็เผยความลับให้กระจาย ฉะนั้นอย่าเข้าสังคมกับคนปากบอน สุภาษิตบทที่ 20 ข้อ 19 วิธีที่เร็วที่สุดในการหยุดความขัดแย้งในคริสตจักรหรือกลุ่มย่อย คือการใช้ความรักว่ากล่าวคนที่นินทาหรือยืนการให้พวกเขาหยุด ซาโลมอนกล่าวว่า เพราะขาดฟืนไฟก็ดับ และที่ไหนที่ไม่มีคนซุบซิบ การทะเลาะวิวาทก็หยุดไป สุภาษิตบทที่ 26 ข้อ 20 ทำตามวิธีการของพระเจ้าในการแก้ไขความขัดแย้ง นอกเหนือจากหลักการที่กล่าวไว้ในบทที่แล้ว พระเยซูได้ประทานขั้นตอนง่ายๆ 3 ขั้นตอนแก่คริสตจักร ถ้าผู้เชื่อคนหนึ่งทำผิดต่อท่าน จงไปหาเขาและบอกเขา จัดการเรื่องนี้กัน2ต่อ2 ถ้าเขาฟังท่าน ท่านก็จะกลับเป็นเพื่อนกัน ถ้าเขาไม่ฟังก็ให้ไปหาคนอื่นไปด้วย1หรือ2คน เพื่อจะเป็นพยานยืนยันว่าสิ่งต่างๆโปร่งใสและพยายามอีกครั้ง ถ้าเขายังไม่ฟังก็จงบอกเรื่องนี้แก่คริสตจักร มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 15 ถึงข้อ 17 ระหว่างที่มีความขัดแย้งจะมีการทดสอบให้เราไปบ่นกับบุคคลที่3 แทนที่จะกล้าพูดความจริงด้วยใจรักกับคนที่คุณไม่พอใจ สิ่งนี้ทำให้ปัญหาแย่ลง แทนที่จะทำเช่นนั้น คุณควรไปหาคนที่เกี่ยวข้องโดยตรง การพูดคุยส่วนตัวเป็นก้าวแรกเสมอ และคุณควรจะทำโดยเร็วที่สุด ถ้าคุณไม่สามารถจัดการปัญหานี้กัน2ต่อ2 ก้าวต่อไปคือการนำพยานไปด้วย1หรือ2คน เพื่อช่วยยืนยันเรื่องปัญหาและทำให้คืนดีกัน คุณควรจะทำอย่างไร ถ้าคนนั้นยังดื้อรั้นอยู่ พระเยซูตรัสว่าให้นำเรื่องนี้ไปยังคริสตจักร ถ้าคนนั้นยังปฏิเสธที่จะฟังอีก คุณก็ควรปฏิบัติต่อเขาอย่างผู้ไม่เชื่อ มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 17 1 โครินธ์บทที่ 5 ข้อ 5 สนับสนุนศิษยาภิบาลและผู้นำของคุณ ไม่มีผู้นำที่ดีพร้อมสมบูรณ์ แต่พระเจ้าประทานความรับผิดชอบและสิทธิอำนาจแก่ผู้นำ เพื่อรักษาความเป็นน้ำหนึ่งของคริสตจักร มันเป็นงานที่ไม่มีใครขอบคุณในช่วงเวลาที่มีคนขัดแย้งกัน ศิษยาภิบาลมักจะต้องรับบทยากๆ ทำหน้าที่เป็นคนกลางระหว่างสมาชิกที่บาดเจ็บ ขัดแย้ง และไม่เป็นผู้ใหญ่ พวกเขายังได้รับมอบหมายให้ทำงานที่เป็นไปไม่ได้ในการทำให้ทุกคนมีความสุข ซึ่งแม้แต่พระเยซูก็ยังทรงทำไม่ได้ พระคัมภีร์บอกชัดเจนถึงวิธีที่เราจะสัมพันธ์กับผู้ที่รับใช้เรา จงเชื่อฟังบรรดาผู้นำที่อภิบาลชีวิตคุณ ฟังคำแนะนำของพวกเขา พวกเขาใส่ใจสภาพของชีวิตและการงานของท่าน ภายใต้การกวดขันของพระเจ้า จงให้เขาทำหน้าที่ผู้นำด้วยความยินดี ไม่ใช่ด้วยความเหนื่อยหน่าย ทำไมท่านจึงอยากให้พวกเขาทำงานยากขึ้น ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 17 วันหนึ่ง ศิษยาภิบาลจะต้องยืนต่อพระพักตร์พระเจ้า และรายงานว่าพวกเขาได้ดูแลคุณดีเพียงไร พวกเขาเฝ้าดูแลท่านในฐานะเป็นผู้ที่ต้องรายงาน ฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 17 แต่คุณก็ต้องรายงานด้วย คุณจะรายงานต่อพระเจ้าว่าคุณติดตามผู้นำของคุณดีเพียงไร พระคัมภีร์ให้คำสั่งแก่ศิษยาภิบาลอย่างเจาะจงมาก ถึงวิธีปฏิบัติต่อคนที่สร้างความแตกแยกในคริสตจักร พวกเขาต้องหลีกเลี่ยงการทุ่มเถียงและสั่งสอนฝ่ายตรงข้ามอย่างสุภาพ ขณะเดียวกันอธิษฐานว่าพวกเขาจะเปลี่ยนแปลง เขาต้องเตือนคนเหล่านั้นที่ชอบโต้แย้ง วิงวอน เพื่อความปรองดองและความเป็นหนึ่ง ตำหนิคนที่ไม่เคารพผู้นำและขจัดคนที่สร้างความแตกแยกออกไปจากคริสตจักร ถ้าตักเตือน2 ครั้งแล้ว พวกเขายังไม่สนใจ 2 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อ 14 ข้อ 23 ถึง 26 ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 2 ทิตัสบทที่ 2 ข้อ 15 บทที่ 3 ข้อ 2 บทที่ 10 ถึง 11 เรากำลังปกป้องสามัคคีธรรม เมื่อเราให้เกียรติคนที่รับใช้เราโดยการนำ ศิษยาภิบาลและผู้นำต้องการคำอธิษฐาน คำหนุนใจ คำชม และความรักจากเรา เราได้รับคำสั่งให้เคารพนับถือผู้ที่ทำการอยู่ท่ามกลางพวกท่าน คนเหล่านั้นเป็นผู้ที่พระเป็นเจ้าทรงเลือกไว้ให้เป็นผู้นำและสอนท่าน จงเคารพและรักเขาให้มาก 1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 12 ถึง 3 ผมขอท้าทายคุณให้ยอมรับความรับผิดชอบของคุณในการปกป้องและส่งเสริมความเป็นหนึ่งในคริสตจักรที่คุณอยู่ จงทุ่มเทอย่างเต็มที่และพระเจ้าจะพอพระทัย มันจะไม่ง่ายเสมอไป บางครั้งคุณจะต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพระกาย ไม่ใช่สำหรับตัวเอง โดยเห็นแก่คนอื่น นั่นคือเหตุผลประการหนึ่งที่พระเจ้าให้เราอยู่ในครอบครัวคริสเตียน คือเพื่อเรียนรู้ที่จะไม่เห็นแก่ตัว ในชุมชนเราเรียนรู้ที่จะพูดว่าเราแทนคำว่าฉัน และของเขาแทนคำว่าของฉัน พระเจ้าตรัสว่าอย่าให้ผู้ใดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว แต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่น 1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 24 พระเจ้าทรงอวยพระพรคริสตจักรที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ที่คริสตจักรแซดเดิลแบ็ก สมาชิกทุกคนได้ลงนามพันธสัญญา ซึ่งครอบคลุมถึงคำสัญญาที่จะปกป้องความเป็นหนึ่งของคริสตจักรเรา ผลคือคริสตจักรไม่เคยมีความขัดแย้ง จนถึงขั้นคริสตจักรแตก อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกันคือ เมื่อสามัคคีธรรมของที่นี่มีความรักและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน คนจำนวนมากจึงอยากเข้าร่วม ใน 7 ปีที่ผ่านมา คริสตจักรได้ให้บัพติศมาผู้เชื่อใหม่กว่า 9,100 คน เมื่อพระเจ้าทรงมีผู้เชื่อทารกที่พระองค์ต้องการให้คลอดออกมา พระองค์ก็ทรงมองหาคริสตจักรที่อบอุ่นที่สุดที่พระองค์ทรงหาได้เพื่อเลี้ยงดูฟูมฟักพวกเขา คุณจะทำอะไรเพื่อช่วยให้ครอบครัวคริสตจักรของคุณอบอุ่น และมีความรักมากขึ้น มีหลายคนในชุมชนของคุณที่มองหาความรักและสถานที่ที่เขาจะเป็นส่วนหนึ่ง ความจริงก็คือทุกคนจำเป็นและอยากได้รับความรัก และเมื่อค้นพบคริสตจักรที่สมาชิกรักและเอาใจใส่กันและกันจริงๆ คุณจะต้องปิดประตูลงกลอน ถึงจะกันพวกเขาไม่ให้เข้ามาได้ วันที่ 21 คิดถึงวัตถุประสงค์ของฉัน ประเด็นสำหรับการใคร่ครวญ การปกป้องความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคริสตจักรเป็นความรับผิดชอบของฉัน ข้อพระคัมภีร์สำหรับท่องจำ ให้เราเน้นในสิ่งที่ทำให้เกิดความปรองดอง และทำให้ลักษณะนิสัยของแต่ละคนเติบโต โรมบทที่ 14 ข้อ 19 คำถามสำหรับการพิจารณา ฉันได้ทำอะไรในส่วนตัวของฉันบ้าง เพื่อปกป้องความเป็นหนึ่งของครอบครัวฉันในเวลานี้